ขั้นตอนนี้นะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับการจัดทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร จากธนาคารไปหากิจการนะครับ เขียนหัวงบก่อนนะครับ บริษัทสามจำกัด งบพิสูจน์ยอด เงินฝาก ธนาคาร วันที่จะทำนะครับก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เราบอกว่าจะจัดทำจากธนาคารไปหากิจการนะครับ ดังนั้น เครื่องหมายเราควรจะต้องทราบนะครับ เมื่อเราทำจากธนาคารดังนั้นเครื่องหมายของธนาคารนั้นจะยังคงเดิม ในขณะที่กิจการจะเปลี่ยนแปลง จากบวกเป็นหักจากหักเป็นบวกนะครับ เราก็ตั้งต้นที่ฝั่งธนาคารกันก่อนนะครับ ในโจทย์ในหัวข้อที่สองบอกมาว่า ยอดเงินฝากที่ธนาคารแจ้งมานะครับ เท่ากับ สามแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะต้องมีเครื่องหมายบวกหักนะครับ ข้อที่สามนะครับ กิจการยังไม่ได้บันทึกค่าธรรมเนียม สามพันสองร้อย บาท หัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ต้องปรับปรุงฝั่งกิจการนะครับ การปรับปรุงก็คือการลดยอดเงินฝากลงนะครับ เราบอกว่าต้องหักที่ฝั่งกิจการ แต่ว่าเครื่องหมายนั้นถ้าเกิดเป็นการแก้ไขที่ฝั่งกิจการนั้นจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากหักนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นบวก เราจึงไปหัวข้อบวกนะครับ แล้วเขียนว่าค่าธรรมเนียม ยอดเงินนะครับ สามพันสองร้อย บาท ข้อสี่ ธนาคารเก็บเงินตามตั๋วได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า และในจำนวนนี้มีดอกเบี้ยรับอีก สามพัน หัวข้อนี้ธนาคารเพิ่มยอดให้แล้ว กิจการยังไม่ได้เพิ่มยอดนะครับ ก็ควรจะต้องปรับปรุงที่ฝั่งกิจการนะครับ ปรับปรุงตรงนี้ก็คือการเพิ่มยอดเงินนะครับ การเพิ่มก็คือการบวกกิจการ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นการปรับปรุงที่ฝั่งกิจการก็จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกก็ต้องกลายเป็นหักนะครับ เราจึงไปหัวข้อหักแล้วเขียนว่า ตั๋วเงินรับ แล้วก็ดอกเบี้ยรับนะครับ ดอกเบี้ยรับมีค่าเท่ากับ สามพัน และตั๋วเงินรับนะครับ ก็คือการนำยอดรวมลบ สามพัน ก็จะเป็นมูลค่าตั๋วเท่ากับ สามหมื่น สี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ เอามารวมกันนะครับ ออกยอดมาก็คือ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เป็นตัวหัก ต่อไปนะครับ ข้อห้า ธนาคารยังไม่ได้บันทึกเพิ่มยอดเงินให้เนื่องจากเป็นเงินฝากระหว่างทาง คำว่าเงินฝากระหว่างทางก็คือจะต้องไปบวกที่ฝั่งธนาคารนะครับ การที่เราทำงบพิสูจน์ยอดจากธนาคารไปหากิจการนั้น เมื่อปรับปรุงที่ฝั่งธนาคารเครื่องหมายก็ยังเหมือนเดิม เราจึงไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เพราะว่าเงินฝากระหว่างทางนั้นอยู่ในหัวข้อบวก เรียกว่าเงินฝาก ระหว่างทาง ยอดเงินนะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อไปข้อหก เช็คค้างจ่าย สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด เช็คค้างจ่ายนี้ก็คือธนาคารยังไม่ลดยอดเงินลงนะครับ ก็ต้องไปปรับปรุงที่ฝั่งธนาคาร การปรับปรุงนั้นก็คือการลดยอดเงินฝากธนาคาร เราจะต้องปรับปรุงฝั่งธนาคารนะครับ ฝั่งธนาคารยังใช้เครื่องหมายเดิม ดังนั้นคำว่าเช็คค้างจ่ายนั้นจะต้องลดยอด เราก็เลยไปที่หัวข้อหักนะครับ ยังใช้เครื่องหมายเดิมอยู่ เขียนว่าเช็ค ค้างจ่าย สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด ข้อเจ็ดนะครับ รับเช็คจากการขายและฝากเข้าธนาคารทันทีนะครับ พนักงานลงบัญชีผิดนะครับ รับเช็คตัวเลขหนึ่งแต่ว่าไปลงบัญชีอีกตัวเลขหนึ่ง ข้อนี้เป็นการผิดพลาดที่ฝั่งกิจการ กิจการก็ควรจะต้องปรับปรุงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผลต่างคือเท่าไหร่ ก็คือนำตัวเลขที่ถูกกับตัวเลขที่ผิดมาลบกัน นำสามศูนย์ เก้าสามนะครับ ลบกับ สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ผลต่างก็คือ เก้าสิบแปด บาท ต้องปรับปรุงด้วยตัวเลขนี้นะครับ แล้วเราจะต้องปรับปรุงโดยการบวกหรือการหักล่ะครับ เราก็จะต้องมาเท้าความ ตอนที่เรา รับเช็คและเข้าธนาคารทันทีเราเดบิตด้วยธนาคาร และเครดิตด้วยขาย เพราะเราขายแล้วได้รับเช็คนะครับ ด้วยยอดที่เราบันทึกบัญชีผิดไว้ก่อน พนักงานเราบันทึกบัญชีด้วยยอด สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ตอนนี้เขาลงผิด เราดูตัวเลขที่ผิดกับตัวเลขที่ถูกเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวนี้ที่ถูกคือ สามศูนย์เก้าสาม อันนี้ถูก อันนี้ผิด เราก็มองแค่เพียงบัญชีธนาคารเท่านั้น ที่ผิดเนี่ยบันทึกเพิ่มยอด สามหนึ่งเก้าหนึ่ง แต่ควรจะต้องบันทึกเพิ่มแค่เพียง สามศูนย์เก้าสาม มันต่างกันอยู่ เก้าสิบแปด บาท ดังนั้นเพิ่มยอดมากเกินไปก็ควรจะต้องลดยอดลงนะครับ การเพิ่มมันอยู่ด้านเดบิต ดังนั้นต้องการลดก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิตนะครับ แต่ตรงนี้เราไม่พูดถึงเดบิตเครดิต เราพูดถึงว่าจะเพิ่มหรือจะลด ดังนั้นหัวข้อนี้บอกว่ามันเพิ่มมากไปก็ต้องลดยอดลง การลดยอดก็คือการหัก และหัวข้อนี้กิจการบันทึกบัญชีผิดก็ต้องแก้ไขที่ฝั่งกิจการนะครับ เมื่อกิจการบันทึกบัญชีผิด ก็ต้องมีการแก้ไขคือการหัก แต่ว่าเราบอกว่าถ้าเกิดกิจการมีการปรับปรุงนั้นจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากหักก็ต้องกลายเป็นบวก ด้วยผลต่าง เก้าสิบแปด บาทนะครับ จึงไปที่หัวข้อบวกและเขียนว่าบันทึกบัญชีผิด เก้าสิบแปด บาท